สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุด นางเอกสาวโบว์ เมลดา ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอมีคาแรคเตอร์และนิสัยส่วนตัวที่ดูตลกเฮฮา จึงทำให้แฟนๆหลายคนต่างตกหลุมรักกันเป็นแถวเลยค่ะ อีกทั้งละครเรื่องล่าสุด คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ ก็ได้โกยกระแสเรตติ้งกันอย่างถล่มทลายเลยค่ะ แต่งานนี้ก็กลับมีดราม่าเข้ามา หลังจากมีภาพโปรโมทละคร ในขณะที่โบว์ เมลดากำลังดมกล้ามพระเอกหนุ่มพล ณวัฒน์ ก็เลยทำให้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมค่ะ และล่าสุดโบว์ เมลดาก็ได้ออกมาเคลียร์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ ที่เขาบอกว่าถ้าผู้ชายทำก็คือมันไม่ถูกต้อง ผู้หญิงทำคือน่ารัก แต่จริงๆนะเหตุการณ์นี้มันไม่มีอะไรเลยค่ะ เราแทบไม่ได้หายใจเลยด้วยซ้ำ เพราะอากาศมันร้อนมากค่ะหลายๆอย่าง และทางกองเขาก็บรีฟมาว่าขอให้มันดูทะลึ่งตึงตังหน่อย เพราะว่าในบทจริงๆแล้วพระเอกเป็นคนมีกลิ่นกายหอม ก็เลยเป็นแบบที่มีรูปนี้แหละค่ะ